ผมจะมาสอนทุกคนว่าการเป็น food blogger มันต้องทำยังไง แสงเข้าทางไหน อันนี้ไม่เข้าเลยเพราะว่าร่มมาบังเอ้ยโอเคครับ อันดับแรกก็ขอเมนูหน่อยครับ หุย
สามฮะเป็นคนกลางนะฮะลองกินหมูก่อน
สวัสดีครับ มาพบกับ CUTJUNG ในช่อง CUTJUNG ครับ วันนี้ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงถือกล้องเอง พอดีไอคนข้างหลังกล้องมันบอกว่า ไม่ได้มึงจะเป็นยูทูบเบอร์มึงต้องถ่ายเอง ต้องหัดถ่าย ก่อนหน้านี้มึงก็เคยถ่ายเขา คราวนี้มึงต้องหัดถ่ายตัวเอง มันเคยมีคนมาคอมเมนต์หรือว่ามาบอกผมว่าคุณนะถ่ายภาพก็เฉยๆ แต่ว่าคุณแม่งกินน่าอร่อยอ่ะ กินแล้วดูแบบ ชวนอยากกินด้วยอ่ะ ทำไมไม่ลองมาเป็น food blogger ดู วันนี้ครับถึงเวลาแล้วก็จะมาเป็น วันนี้แหละครับผมจะมาเป็น food blogger ผมจะดังกว่าพีทอีทแหลก ผมจะดังกว่าพี่มินโรมาโลน ที่ว่ากินสิบร้านเด็ดเนี่ยให้อร่อยเดี๋ยวดูผมร้านเดียวผมอร่อยกว่าเยอะ ได้ปะวะ ได้ ได้นะเชี่ยแต่มันหนักมากเลย วันนี้ผมจะมาลองถ่ายเองผมจะมาสอนทุกคนว่าการเป็น food blogger มันต้องทำยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างร้านกัน ถุย เดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านกันนะครับ ร้านตักตวง ไปครับ อันดับแรกนะ เราต้องดูก่อน อย่างวันนี้ร้านมันโล่งนะ เรามีสิทธิ์เลือกโต๊ะก่อน เราก็ดูว่าโต๊ะไหนแม่งสวย เราเห็นละ โต๊ะนี้สวย ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องเลือกทิศทางแสงนะพอดีเรามาคนเดียวเนี่ย ผมจะมีวิธีการดูแสงก็คือดูจากฝ่ามือ แสงเข้าทางไหนอันนี้ไม่เข้าเลยเพราะว่าร่มมาบัง เราจะ นั่งฝั่งนี้นะ แล้วก็ตั้งกล้องอันนี้เพื่อเห็น background ร้านเขาโอเคเฮ้ยโอเคครับ อันดับแรกก็ขอเมนูหน่อยครับ ขอบคุณครับ ต่อไปจะถ่ายเมนูนะ เออโหเอาหมูกรอบย่างเตาถ่านนะครับแล้วก็ขนมจีนน้ำพริกตักตวง ข้าวหน้าตักตวง วันนี้ก็น่ากินเอานี้ด้วยครับข้าวต้มซี่โครงแก้วสันคอหมูย่างเตาถ่านเก๊กฮวย เอาแค่นี้ครับ ระหว่างรออาหารเนี่ย ต้องไปถ่าย insert ร้าน
insert ร้านคืออะไร
insert ร้านก็คือ ถ่ายบรรยากาศร้านให้กับคุณผู้ดูว่า ร้านเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้มาเราก็ต้องถ่ายทอดรูปให้เขาดู ไปเราไปดูบรรยากาศร้านกัน อ้าว อ้าว คุณอะไรเนี่ย ลืมบอกทำไมผมถึงมาร้านนี้ คือพอดีผมเลื่อนฟีด Facebook เห็นเพื่อนคนหนึ่งเปิดร้านอาหาร แล้วรู้สึกว่าแม่งโคตรน่ากินเลย คือจริงอยากอยากกินฟรี สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพีโอเคเดี๋ยวขอ ขอตั้งกับโต๊ะ เอ้ยตั้งกับโต๊ะได้นะ คุณพี่เดี๋ยวเชิญเชิญนั่งดีกว่า
มาเลยครับอาจารย์
เชิญนั่งโอเคทำไมทำไมถึงมาเปิดร้านครับ
มีความชอบส่วนตัวที่จะ ทานอาหารเป็นปกติเลยเพราะงั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ทำร้านอาหาร
ครับ
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินได้ยิน
อ่ะ ผมก็เลยคิดว่ามีโอกาสเปิดร้านอาหารก็เลยเปิดเลย
<laughs> อ๋อครับแล้วเปิดได้ยังไงเรามีสูตรข้าวยังไง
พอคิดว่าจะเปิดร้านอาหารแล้วเนี่ยเราก็เลยมองว่า เราทำอะไรได้บ้างเพราะงั้นเนี่ยเราก็นึกถึงคุณแม่กันเลยเพราะงั้น
ครับ ครับ
รสชาติอาหารที่อยู่ในร้านตอนนี้ที่เซตไว้เนี่ยเป็นฝีมือแม่ทั้งหมดเลย
ครับ
ส่วนหมูกรอบเนี่ยก็เป็นสูตรอากงอากงย่างอยู่แล้วแล้วก็ส่งต่อสูตรมาให้กับน้า
อากง อ๋อ ครับอ๋อแสดงว่าอันนี้คือธุรกิจในครอบครัวเลย
น้ามาช่วยกันทำ ถูกต้องฮะ
โทษโทษนะคุณพี่
ว่า
ผมลืมว่าตอนนี้ผมให้เขาทำอาหารเนี่ย ผมอาจจะต้องขอไปถ่ายอินเสิร์ตก่อน
ยินดีครับนะครับ
งั้นเดี๋ยวขอเข้าไปในครัวก่อนแล้วกัน
ยินดีครับ
ได้ครับผมไป
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตสวัสดีครับ
เนี่ยก็จะ
อ๋อ
แกงทุกเช้านะ
ต่อไปครับหม้อต่อไปแกงเขียวหวานไก่
นอกจากเนื้อไก่แล้วเนี่ยเราก็จะมีฟัก ส่วนอันนี้คือน้ำพริก
ครับผม
ก็จะข้นๆแบบนี้นะครับ
ว้าวอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นต้มซุปซี่โครงแก้ว
ครับโอ้
ตรงนี้แล้วก็
โหยทำไมหมูกรอบมันดูชิ้นใหญ่อย่างครับเนี่ย
หน้าไหมหน้าไหมคือเนื้อเราเนี่ยจะไม่แห้งนะครับผมเดี๋ยวอยากให้คุณCUTJUNGลองดู
อ่า โอเค ได้ครับได้ครับ
เป็นไงได้อาหารเร็วไหม
โอ้เร็วครับคนอื่นเข้ามาอาจจะกินเลยเนาะแต่วิถี
อ่ะ
Food Blogger เขาก็ต้อง
ถ่ายก่อนนะเนาะ
หายผมอยากกินเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผม insert ก่อนนะ insert แบบเร็วปื๊ด เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรามากินกัน <laughs> ปุ๊บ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 
Insert ก่อน
โอ้
เรียบร้อย
โห
เป็นไง
โคตรอร่อยเลย ผมไม่ถ่ายให้เลยปะ
Insert ก่อน
หือ น่ากินเลยโอ้โหดูดิดูโอ้โห ดู แกงไก่เขาบอกว่ามีเครื่องในเน้นๆอุ้ยน้ำอะไรเนี่ย รีบถ่ายรีบกิน ต้มซี่โครงแก้ว นี่ครับ คลิปนี้ออกไปร้านคุณนี่ดังแน่นอนผมถ่ายสวยอินเสิร์ต
ใช่ไหมหรือว่าคนดูเขาเปิดเสียงดังฮะ หยอกหยอกหยอก
โอเคคุณพี
ได้ไหม
จากประสบการณ์ที่ผมถ่าย ยูทูบเบอร์มาสิบปี
สิบปีแล้ว
ไม่ถึง ต้องกินของเบาก่อน
ก็คือ
หมูกรอบครับผม ดูครับ อ่านี่ผมเคยเห็นคนอื่นเขาทำมาอย่างงี้อ่าเนี่ย โหดู layer มัน อือหืออือหือ อื้อหือ
มีบรรยายป่ะครับ
โทษนะครับ ไอ้ โคตรอร่อยเลย หมูกรอบที่ดีต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า ไปกินหมูกรอบทั่วไปมันจะแข็ง อันนี้มี recommend น้ำจิ้มอะไรไหมฮะ
ผมจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซีอิ๊วหวานนะฮะ
โอเค
อันนี้คือเมนูอะไรที่กิน
อันนี้คือเมนูข้าวหน้า
ตักตวง
ตักตวงข้าวหน้าตักตวงคืออะไรครับคุณพี
ข้าวหน้าตรงคือการผสมผสานระหว่างเมนูในร้านที่ผมเอามาใช้เนาะอย่างหมูกรอบเนี่ยเป็นเป็นเมนูหลัก
หืม signature ครับ
นะครับแล้วก็โรยด้วยกากหมูแต่ทีนี้ตัวข้าวเนี่ยมันจะคลุกกับ มันจากกากเจียวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งตัวข้าวมีรสชาติอยู่แล้ว
อ่า
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ดีมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็เป็นสูตรที่ร้าน
ของแม่เลยครับ
อืม
พูดหน่อย
ทุกคนรู้สึกอร่อยแบบผมไหมครับ ต้มซี่โครงแก้ว น้ำซุปนี่ เช้งมากเลยเหมือนต้มสมุนไพรจีนเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันเครื่องยาจีน
แต่ผมต้องกินเอ็นแก้วไม่ใช่หมู
ใช่ครับตัวหมูมันใสอยู่แล้ว
อ่า
แล้วอ่าแล้วมันก็เคี้ยวได้เลย แบบไม่แข็ง
นี่มันละลายในปากผมเนี่ย
บอกแล้วว่าละลายแน่นอน
ดูความนุ่มของมันนะ แปะ แปะ อันนี้คือขนมจีน
อันนี้น้ำยากะทิ
ดูแบบความ
ความข้น
ใช่ความข้นของน้ำน้ำยาดิคือที่คนบอกว่าผมกินอร่อยเพราะผมมากินคำใหญ่ ผมตะกะ ผมชอบกินแบบทีเดียวต้องการเต็มๆดูนะครับ อือหือ อือหือ ดี ดูแค่นี้
เฮ้ย
มันละมุนมาก รสชาติมันค่อนข้างออกขอชิมอีกที texture ของ น้ำยาเนี่ย
texture แปลว่า
ผิว
รสสัมผัส
ไอ้เหี้ยวันนี้คุณจะเป็นได้ไหมเนี่ย มันกินง่ายสำหรับคนที่ไม่ค่อยกินขนมจีนแบบผมอ่ะมีเผ็ดนิดหน่อยแต่ว่าแบบไม่ได้เผ็ดมากจนแบบทานไม่ได้กะทิ หอมกะทิ
โชว์ลูกชิ้นหน่อยโชว์ก่อน
โฟกัสไหม
มึงดูเองดิมึงจะ
อ่าได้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 
อืมเขาใช้ลูกชิ้นหมู เออไม่ค่อยเห็นเนาะส่วนใหญ่เราใช้ลูกชิ้นปลามันจะเด้งๆ
ครับ
อันนี้มันจะหนึบๆต่อไปนี่อะไรครับขนมน้ำพริก
อันนี้น้ำพริกรสชาติจะออกหวาน
ที่คุณ represent เนาะ
ๆเห็นไหมเห็นไหมกล้องเห็นไหม
มีความถั่ว ถูกต้อง ไม่กินพริกเผาเนาะ
ถูกต้องอีกนี่มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหม ไม่เผ็ดเลยครับไม่เผ็ดเลย
อันนี้อันนี้เคยเคยทานน้ำพริกกันไหมฮะอาจจะรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดปลาย
อ๋อเหรอ
โหย Food Blogger
อ๋อเหรอ ผมจะมาสอนทุกคนว่าการเป็น Food Blogger
มันต้องทำยังไง
ผมอาจจะบรรยายอาหารไม่เก่งรสชาติแต่ทุกคนเห็นผมกินนะ แม่งอร่อยจริง
สามฮะเป็นคนกลางฮะลองกิน
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ อาหารอร่อยมากครับคุณพีถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัย ก็เดี๋ยวก่อนก่อนจากกันไปอยากให้คุณพีฝากร้านตักตวงให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ได้ครับร้านตักตวงครับผมอยู่โซนพระรามห้าราชพฤกษ์ครับเข้าซอยวัดแค่ในมาแล้วก็ตามทางหลักมาจนเจอร้านได้เลยนะครับผม
หรือขึ้น search Google Map ว่าตักตวงก็
ขึ้นเหมือนกันครับผม
โอเค ร้านเปิดกี่โมงครับถึงกี่โมง
อังคารถึงวันศุกร์ร้านจะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครับผมแล้วก็เสาร์อาทิตย์เปิด สิบโมงถึงสี่ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ครับ
อ่า อืมก็ใครสะดวกเวลาไหนก็มาทานเวลานั้นได้นะครับโอเคก็วันนี้ขอบคุณคุณพีมากนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาถ่ายก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยก็อย่าลืมมาทานร้านตักตวงได้นะครับสุดท้ายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับก็ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ได้นะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
กูไม่เป็นแล้ว
เละไหม
food blogger กูไม่เป็นแล้ว
เละไหม เดี๋ยวไปลง behind the scene นะ